สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ที่พร้อมจะพาคุณออกผจญภัยในทุกเส้นทาง กับ 2026 Honda Passport รถ SUV ขนาดกลางที่ถูกออกแบบใหม่ให้พร้อมลุยทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้วยดีไซน์ที่ดุดันสมรรถนะที่ทรงพลังและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ผสมผสานความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันเข้ากับความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด 2026 Honda Passport คันนี้คือคำตอบมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยมาพูดถึงดีไซน์ภายนอกของ 2026 Honda Passport กันก่อนรถคันนี้ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดภายใต้แนวคิด Born Wild ที่เน้นความดุดันและพร้อมลุยตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อย โดยมีความกว้างเพิ่มขึ้น 1 นิ้วและฐานล้อที่ยาวขึ้น 2.9 นิ้วเป็น 113.8 นิ้วทำให้ตัวรถดูบึกบึนและมีท่าทางที่มั่นคง กระจังหน้าขนาดใหญ่ฝากระโปรงยาวและไฟเลดที่มีเอกลักษณ์พร้อมไฟส่องสว่างสีเหลืองอำพันในรุ่น Trail Sport ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและดูทรงพลัง ซุ้มล้อที่กว้างขึ้นรองรับล้อขนาด 18 นิ้วและยางขนาดเศษ 265/60 R18 ในรุ่นมาตรฐานส่วนรุ่น Trail Sport มาพร้อมยาง General Grabber All Terrain ขนาดเศษ 275/60 R-18 ที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่นอกถนนโดยเฉพาะ ด้านหลังมีตัวอักษร PASSPORT ปั๊มเด่นชัดบนประตูท้ายที่ทำจากเหล็กกล้า ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งและลุคที่สมบุกสมบัน นอกจากนี้ตัวรถยังมีมุมเข้าออกที่ดีขึ้นด้วยระยะยื่นหน้าที่สั้นลง มุมเข้า approach angle อยู่ที่ 23 องศาและระยะห่างจากพื้น ground clearance 8.3 นิ้ว ซึ่งเหมาะสำหรับการขับขี่ในเส้นทางขรุขระ รถยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ป้องกันใต้ท้องรถ Skid Plate ในรุ่น Trail Sport และจุดยึดสำหรับการกู้รถ Recovery Point ที่รับน้ำหนักได้มากถึง 2 เท่าของน้ำหนักรถ ทำให้มั่นใจได้ว่า 2026 Honda Passport พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ต่อมาเรามาดูที่สมรรถนะของเครื่องยนต์กันบ้าง 2026 Honda Passport มาพร้อมเครื่องยนต์ V6 DOHC ความจุ 3.5 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด 285 แรงม้าที่ 6,100 รอบต่อนาทีและแรงบิด 262 ปอนด์ฟุตที่ 5,000 รอบต่อนาทีซึ่งเพิ่มขึ้น 5 แรงม้าจากรุ่นก่อนหน้าเครื่องยนต์นี้ถูกลดขนาดให้เล็กลงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ได้รับการปรับแต่งมาเพื่อ Passport โดยเฉพาะเกียร์นี้ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือนอกเมือง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ IVTM 4 รุ่นที่ 2 ของ Honda เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรถคันนี้ ระบบนี้สามารถส่งแรงบิดไปยังล้อหลังได้ถึง 70% และกระจายแรงบิดไปยังล้อซ้ายหรือขวาได้ 100%ช่วยเพิ่มการยึดเกาะในทุกสภาพถนน โดยเฉพาะในเส้นทางที่เปียกลื่นหรือออฟโรด ระบบนี้มีอัตราการตอบสนองที่เร็วขึ้น 30% และรับแรงบิดได้มากขึ้น 40% เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าทำให้การขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ถึง 7 โหมดได้แก่ Normal Sport Econ Snow Sand Town และ Trail ซึ่งโหมด Trail และ Town เป็นโหมดใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการขับขี่ออฟโรดและลากจูง โดย Passport มีความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง 5,000 ปอนด์เมื่อติดตั้งอุปกรณ์เสริมสำหรับการลากจูง ในส่วนขององค์การขับขี่นอกถนนรุ่น Trail Sport และ Trail Sport Elite ได้รับการออกแบบมาเพื่อการผจญภัยโดยเฉพาะ ด้วยช่วงล่างที่ปรับแต่งสำหรับออฟโรดยาง All Terrain และระบบ Trail Torque Logic ที่ช่วยจัดการแรงบิดในสภาพถนนที่ท้าทาย รถยังมาพร้อมระบบ Hill Descent Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วเมื่อลงทางลาดชัน ทำให้คุณสามารถโฟกัสที่การบังคับพวงมาลัยได้อย่างเต็มที่ รุ่น Trail Sport Elite ยังมีระบบกล้อง Trail Watch ที่แสดงมุมมองรอบตัวรถและกราฟิกตำแหน่งล้อ ช่วยให้การขับขี่ในเส้นทางที่ยากลำบากง่ายขึ้น ต่อไปเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง 2026 Honda Passport ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบายมากขึ้น ด้วยพื้นที่วางขาที่เพิ่มขึ้น 1.3 นิ้วในที่นั่งด้านหลังทำให้มีพื้นที่รวม 40.9 นิ้วซึ่งเหมาะสำหรับผู้โดยสาร 3 คน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเพิ่มขึ้นเป็น 44 ลูกบาศก์ฟุตเมื่อวัดถึงที่นั่งด้านหลัง และสูงสุดถึง 83.5 ลูกบาศก์ฟุตเมื่อพับที่นั่งลงซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนหน้า 5.8 ลูกบาศก์ฟุต พื้นที่เก็บของใต้พื้นได้รับการออกแบบใหม่ให้ใหญ่ขึ้น สามารถเก็บถุงกอล์ฟขนาดใหญ่หรือรถเข็นเด็กได้สบายๆ และยังรองรับการวางจักรยานเสือภูเขา2คันเมื่อถอดล้อหน้าและพับที่นั่งด้านหลังลง ภายในห้องโดยสารยังเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่ใหญ่ขึ้น 54% รองรับ Google Built-in Amazon Alexa และ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายหน้าจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับคนขับขนาด 10.2 นิ้วสามารถปรับแต่งการแสดงผลได้เช่นการตั้งค่า Honda Sensing หรือข้อมูลยานพาหนะรถยังมีที่วางแก้วน้ำถึง 10 จุดโดย 6 จุดรองรับขวดน้ำขนาด 32 ออนซ์และมีช่องเก็บของมากมายรวมถึงช่องเก็บของใต้พื้นและชั้นวางในคอนโซลกลาง รุ่น Trail Sport Elite มาพร้อมระบบเสียง Bose 12 ลำโพง เบาะหนังระบายอากาศ ไฟ ambient และพวงมาลัยอุ่นเพื่อความสะดวกสบายในทุกสภาพอากาศ ในส่วนของความปลอดภัย 2026 Honda Passport มาพร้อมระบบ Honda Sensing ที่ได้รับการปรับปรุงให้ทำงานได้นุ่มนวลและแม่นยำยิ่งขึ้น รวมถึงระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนการจราจรด้านหลัง ระบบช่วยจอดด้านหน้าและด้านหลัง และระบบ Traffic Jam Assist ที่ช่วยควบคุมรถในสภาพการจราจรหนาแน่น รถยังมีถุงลมนิรภัยด้านข้างสำหรับผู้โดยสาร และระบบแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน รถรุ่นนี้คาดว่าจะได้รับการจัดอันดับความปลอดภัยในระดับสูงจาก IIHS เช่นเดียวกับ Honda Pilot ปี 2024 ที่ได้รับรางวัล Top Safety Pick บวก สำหรับประสิทธิภาพด้านเชื้อเพลิง 2026 Honda Passport ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันเบนซิน 87 ออกเทนซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ถังน้ำมันขนาด 18.5 แกลลอนให้ระยะการขับขี่ที่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกล อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสำหรับรุ่น RTL อยู่ที่ 19 ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง 25 ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวง และ 21 ไมล์ต่อแกลลอนแบบผสมส่วนรุ่น Trail Sport ได้ 18 เศษ 23 ส่วน 20 ไมล์ต่อแกลลอนตามลำดับซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับ SUV ขนาดกลางที่มีสมรรถนะสูง ในส่วนของอุปกรณ์เสริม Honda ยังมีชุดอุปกรณ์ที่หลากหลายเพื่อเพิ่มความสามารถและความสะดวกสบาย เช่นชุดยางอะไหล่ขนาดเต็ม ชั้นวางสัมภาระ โต๊ะปิกนิกที่สามารถเก็บได้ และแผง MOLLE สำหรับจัดเก็บอุปกรณ์รวมถึงตัวเลือกสีที่หลากหลายเช่น Ash Green Metallic และ Sunset Orange ซึ่งเหมาะกับสไตล์ที่ทันสมัยและพร้อมผจญภัย สำหรับราคา 2026 Honda Passport มีให้เลือกหลายรุ่นตั้งแต่รุ่น RTL ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 44,750 ดอลลาร์ไปจนถึงรุ่น Trail Sport Elite Blackout ที่ราคา 53,650 ดอลลาร์ รถรุ่นนี้เริ่มวางจำหน่ายในต้นปี 2026 และด้วยการออกแบบที่ลงตัวทางด้านสมรรถนะและความสะดวกสบายทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการ SUV ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง มาถึงตรงนี้คุณอาจจะสงสัยว่า 2026 Honda Passport เหมาะกับใคร ถ้าคุณเป็นคนที่รักการผจญภัยชอบขับรถออกไปสำรวจสถานที่ใหม่ๆ หรือต้องการรถที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบาย แต่ก็พร้อมลุยในเส้นทางที่ท้าทาย รถคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนมันไม่ใช่แค่ SUV ธรรมดาแต่เป็นเพื่อนคู่ใจที่พร้อมพาคุณไปทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการออกไปผจญภัยในป่าเขา ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับ 2026 Honda Passport หรืออยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ